ข้อ 27 เขาให้คะแนนสอบของนักเรียน 160 คนมีการแจกแจงปกติ แล้วให้ x bar เท่ากับ 60 ในการแจกแจงปกติเนี่ย x bar จะเป็นข้อมูลที่อยู่ตรงกลางแบบนี้นะ แล้วเขาบอกว่ามีนักเรียน 4 คนที่ได้คะแนนมากกว่า 84.5 คะแนน 84.5 เนี่ยจะมากกว่า 60 เพราะฉะนั้นจะอยู่แถวๆนี้ได้เป็นแบบนี้นะ โจทย์บอกว่ามีนักเรียน 4 คนที่ได้มากกว่า 84.5 คะแนน แปลว่าบริเวณนี้จะมีนักเรียนอยู่ 4 คนนะ เนื่องจากเราจะเทียบให้พื้นที่ใต้โค้งทั้งหมดเท่ากับ 1 แล้วมีนักเรียนทั้งหมด 160 คน เพราะฉะนั้นนักเรียน 4 คนเนี่ยจะเทียบเป็นพื้นที่ได้เท่ากับ 4 ส่วน 160 นะ ตัดเลขแล้วก็ทำเป็นทศนิยมจะได้เท่ากับ 0.025 นะ แปลว่าบริเวณนี้จะมีพื้นที่เท่ากับ 0.025 แต่ว่าพื้นที่ตรงนี้จะยังเอาไปใช้เปิดตารางไม่ได้นะ พื้นที่ที่จะใช้เปิดตารางได้เนี่ยจะต้องเป็นพื้นที่ที่วัดจากแกนกลาง ก็คือต้องเป็นพื้นที่บริเวณนี้นะ เนื่องจากพื้นที่ใต้โค้งทั้งหมดเท่ากับ 1 เพราะฉะนั้นพื้นที่ครึ่งรูปทางขวาเนี่ยจะเท่ากับ 0.5 ตรงนี้ไปแล้ว 0.025 เพราะฉะนั้นพื้นที่ที่เหลือตรงนี้จะเท่ากับ 0.5 ลบ 0.025 จะเท่ากับ 0.475 นะ เอาพื้นที่ 0.475 ไปเปิดตารางจะได้ตรงกับช่องนี้นะ จะได้ z เท่ากับ 1.96 เพราะฉะนั้นจะได้ตรงจุดนี้มีค่า z เท่ากับ 1.96 นะ แล้ว x กับ z เนี่ยมันจะต้องสอดคล้องกันตามสูตรนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเราเอา x เท่ากับ 84.5 แล้วเอา z เท่ากับ 1.96 ไปแทนในสมการนี้ โดยให้ x bar เท่ากับ 60 จะได้เป็นแบบนี้นะ แล้วย้าย s ขึ้นไปคูณ แล้วย้าย 1.96 ลงมาหาร แล้วลบเลขข้างบนจะได้เป็นแบบนี้นะ อันนี้เนี่ยตัดด้วยแม่ 7 ได้ 2 ครั้ง แล้วที่เหลือทำเป็นทศนิยมจะได้ 12.5 นะ ข้อนี้เขาถามว่าคะแนน 55 คะแนนจะตรงกับเปอร์เซนไทล์ที่เท่าไหร่ เนื่องจาก 55 เนี่ยมันน้อยกว่า 60 ก็จะอยู่แถวๆนี้นะ เอาค่า x ไปแทนในสูตรนี้ แล้วแทน x bar กับ s เท่ากับ 60 แล้วก็ 12.5 จะได้เป็นแบบนี้นะ คิดเลขออกมา แล้วก็ตัดเลข แล้วก็ทำเป็นทศนิยม จะได้ z เท่ากับลบ 0.4 แสดงว่าตรงจุดเนี้ยจะมีค่า z เท่ากับลบ 0.4 นะ ค่า z เป็นลบเนี่ยก็ยังเอาไปเปิดตารางได้อยู่นะ โดยเอาค่าบวกไปเปิด แล้วพื้นที่ที่ได้เนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่วัดจากแกนกลางนะ อย่างเช่นอันนี้เอา z เท่ากับบวก 0.4 ไปเปิดตาราง จะได้ตรงกับช่องนี้ จะได้พื้นที่เท่ากับ 0.1554 เพราะฉะนั้นพื้นที่ตรงนี้จะเท่ากับ 0.1554 นะ ถ้าอยากรู้ว่า 55 คะแนนตรงกับเปอร์เซ็นไทล์ที่เท่าไหร่ ก็ต้องหาว่ามีพื้นที่ที่น้อยกว่า 55 คะแนนอยู่เท่าไหร่นะ เนื่องจากพื้นที่ครึ่งซ้ายจะเท่ากับ 0.5 แต่ว่าตรงนี้ไปแล้ว 0.1554 เพราะฉะนั้นส่วนที่เหลือตรงนี้จะมีพื้นที่เท่ากับ 0.5 ลบ 0.1554 จะเท่ากับ 0.3446 นะ พื้นที่ 0.3446 เนี่ยจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เท่ากับ 34.46 แปลว่าจะมีข้อมูล 34.46% ที่ได้น้อยกว่า 55 คะแนนนะ เพราะฉะนั้น 55 คะแนนก็จะคิดเป็นเปอร์เซ็นไทล์ที่ 34.46 นะ เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบก็คือข้อ 3 นั่นเอง